อยู่ๆก็กลับมาอีกครั้ง มันโง่อีกแล้วเว้ย สวยแล้วสวยแล้ว ครั้งนี้สวยของจริง นายตาทำความเข้าใจไม่เก่งด้วยสิ คงอาศัยไม่ได้อะจริงสิ อาจารย์ไง ต้องช่วยอะไรสักอย่างได้แน่เลย เป็นอะไรไป ขาเป็นตะคริวเหรอ ว้ายตอนที่ห้าสิบไมโรกับคาบเรียนว่ายน้ำ part จบ เอ๋สถานการณ์แบบนี้จะให้พูดออกไปได้ไงล่ะ เจอกันอีกแล้วนะเปรนใจเย็นก่อนไมโรตอนนี้ต้องออกจากตรงนี้ให้ได้ก่อน ยังไงก็ต้องแกล้งไปห้องน้ำล่ะ ไม่ได้สิ ตอนขึ้นจากสระไม่มีอะไรบัง สมองของมาฮิโร่ปลอดโปร่งท่ามกลางวิกฤตที่ไม่เคยเจอมาก่อน จงใช้ความรู้ตามประสบการณ์ ต้องหลีกเลี่ยงสายตาคน ตอนนี้ล่ะ ยุบหนอ พองหนอ เอ่อ อาจารย์คะ คือว่าอยู่ๆช่วงนั้น มันก็มากระทันหันนะคะ เออ โอ้โอ้รีบขึ้นจากสระแล้วไปพักนะ คือว่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากหาอะไรบังหน่อยนะคะ ตอนขึ้นอาจจะทะลักก็ได้ เออรอเดี๋ยวนะ อาจารย์จะไปเอาผ้าขนหนูมาให้ ทะลักเหรอ จุจุเอามาให้แล้วจ้านายตันจะเป็นคนดูแลใช่ไหมจ๊ะ ตามมาเลยจ้าแผนการปกปิดสำเร็จ แต่คนอื่นที่อยู่ใกล้ๆอาจจะเห็นก็เลยหันหน้าไปทางอื่นก่อน ให้นายตันเป็นการ์ดป้องกันหลังเผื่อไว้ด้วย รีบขึ้นแล้วหยิบผ้าขนหนูมาปกปิด แล้วก็หนีสำเร็จ ข้างหลังเขาจะมืดละเลี่ยงไม่ได้แล้วนะเอ๊ะ ดีขึ้นหรือยังจ๊ะ อ่าเอ๊ะค่ะ น่าจะนะ ขอผ้าขนหนูไปเปลี่ยนชุดด้วยได้ไหมคะ นั่นสินะห่มตัวไปเลยละกันนะ คนดูแลก็ตามไปเผื่อละกันนะอ่าอ่ะคนดูแลสินะคะ เข้าใจแล้วค่ะ จะไปด้วยค่ะ ต่างคนนั้นไปห้องน้ำเหรอ อย่าไปสอดแนมล่ะ ห้องเปลี่ยนชุดผู้หญิง เอ้ย เฮ้ย รอดแล้ว อย่างนี้นี่เองผลของยาตัวอย่างหมดฤทธิ์พอดี น่าจะนะ ช่วยหันไปทางโน้นหน่อยสิ ว่าแล้วที่เห็นบวมๆเมื่อกี้มัน เอาล่ะ ต่อจากนี้จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย เปลี่ยนจากชุดนักเรียนแล้วก็ยังกังวลระหว่างขาอยู่ เกิดอะไรขึ้นมานัดเดียวจอดเลย ใส่กระโปรงไม่น่าจะเป็นอะไรนะคะ มั้ง ไม่น่าเป็นไรหรอก ผู้ชายน่ะ ไม่ใช่แค่นั้นนะ ยังมีการแข็งตัวด้วยนะฮะ อย่างนี้นี่เอง ถ้าอย่างนั้นก็ต้อง ในที่สุดฉันก็มีประโยชน์แล้วค่ะโอ้ในที่สุด เอาล่ะ ถ้าอยู่ตรงนี้คนจะมาเห็นจะซวยเอาได้นะคะ ฮะ ฮะ อยู่ห้องน้ำส่วนตัวกันสองคน งั้นหมายความว่า จะเก็บข้อมูลทะลึ่งทะลึ่งเหรอ จะทำให้รู้สึกดีที่นี่ค่ะ เอาล่ะ ถอดกางเกงในออกสิ ว้ายไม่ได้นะ อาชญากรรมนะคะ เฮ้ เพียงเท่านี้ก็ปกปิดซ่อนได้แล้วล่ะค่ะ โอ้โห โหดเลย ว้าย หลังจากนั้นก็ถูกนายยุตันเอาเทปแปะไปทั้งอย่างนั้น กลับกันแล้วรู้สึกสงบใจไม่ได้เลย ยังไงก็ควรออกจากตรงนี้ก่อนจริงๆนั่นแหละ ร่างกายก็ไม่รู้จะเป็นยังไงอีก มาฮิโร่จังอาการไหวไหมเอ่ย ฮะ ส่วนหญิงสาวที่ผมได้เปียกคอลีนมา รู้สึกลามกจังเลยนะ อะไม่ได้นะไม่ได้นะ ช่างไม่เป็นการให้เกียรติเลย จิตใจเอ๋ย ช่วยสงบลงด้วย จริงสิ เวลาแบบนี้ต้องคุยกับอาซาฮิ ช่วยให้จิตใจเป็นกลางได้ เอ๊ะ ลืมชุดชั้นในมาเปลี่ยนเหรอ ตามคาดเลยฮะ คงเย็นสู้ซ่าเลย เอ๊ะ <laughs> No panty เดี๋ยว คนอย่างฉัน คนอย่างฉันนี่มันเลว เอ๊ะ อ่ะ พี่ โรงเรียนล่ะคะ ส่งยามา ส่งยาได้มาซะ เร็วเข้า อะอะอาคะเป็นอะไรอ่ะ ว้า กิเลสตัณหาของผู้ชายนั้นน่ะช่างน่ากลัวเหลือเกิน ว่าแต่ตอนนี้พี่โอเคกับแบบนี้แล้วสินะคะอะ ยังไงก็ช่วยลืมเมื่อกี้ไปเถอะนะ พยายามต่ออีกยกนะคะ ขยายเวลาการเป็นผู้หญิงอย่างเรียบร้อย